เย่ดูดิเย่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 ดิกวักมือดิ
เวฟอะไร เวฟยังไง
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Folkkus Channel วันนี้นะครับก็เป็นวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม เป็นวันที่พี่เราไปรับปริญญาแล้วครับทุกคน วันนี้ครับโฟกัสจะถ่ายบรรยากาศมาให้ดูว่าวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราก็ไปกันเลยครับทุกคน let's go ฮ่าฮ่า
แต่ป้ายหน้ามอสวยกว่ามากครับ
อืม
ตึกดูทันสมัยกว่า
โอ้แล้วตอนนี้เราก็มาถึงมหาลัยแล้วทุกคน ว้าว สวยมาก กว้างมากเลย นี่ตอนนี้ว่าที่บัณฑิตก็กำลังกินข้าวอยู่นะ ว้าย รับประทานข้าวเช้า นี่บรรยากาศ
สองช่อ
นี่
เอาสดตั้งจ้า เอาดอกไม้
อ๋อตอนนี้เราอยู่หน้ามอราชภัฏ
อยู่หน้าหอละเดี๋ยวหน้า
ถ่ายถ่ายสวยนะถ่ายถ่ายสวยนะ
หน้าป้ายราชภัฏ
นี่ตอนนี้เราก็อยู่กำลังจะไปซื้อดอกไม้ให้ อาเฮียของเรากันนะครับทุกคนเราไปข้ามถนนกันดีกว่า นี่ดูดอกไม้ นานาพันธุ์ นั่นนะครับ มีร้อยเดียว ไม้ นี่แต่แห้งหมดเลยอ่ะ ตอนนี้เรากำลังตามหาดอกไม้นะทุกคน ดอกไม้สด แห้งหมด ตอนนี้หาดอกไม้แห้ง และนี่คือช่อดอกไม้ที่ฟุกซื้อมาให้ครับ
กับพี่บัณฑิตของเราเองครับ
วัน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 
แต่ต้องเพิ่มแสงอะกล้องเรา
อย่าบังป้ายเกียรตินิยมเขาสิ
ก็สูงกันไปแล้ว
ช่วยเลย
โอ้ยเริ่มแสบตาแล้วอะ
อ้าว ถอยถอยออกไปก่อนเอาเจ้าใครใครจะให้หลานนะครับ
ปีนอยู่ข้างบนได้ไหมเนี่ยมันเตี้ย
ยืนข้างบนก็ได้ดิเออยืนข้างบนเอออ้าวเออเออโอ้ยสูงเลยเออเกิดพร้อมกันหรือเปล่าเนี่ยเป็นเพื่อนกันนะน่าสูงเท่ากันเลย
เออ
ไม่เรียกลูกเลยเนาะ ไม่เอาแล้วไม่
โอเคได้
เอาเอาโป๊กโป๊กโป๊ก
เออโอเคฮะ
เสร็จยัง
ถ่ายวิดีโอโฟกอะ
ได้เลยครับเสร็จแล้วครับ
ถ่ายบรรยากาศ
เอาเอา ไป
ไปไปยืนกัน
ยืนยืนข้างบนจะได้ยืน
โอเคครับ
ชูสองนิ้วได้แบบมา อีวัน
สายแบะออกหน่อยนิดนึงเออมันจะได้มันจะได้เห็นเกียรตินิยมมันหน่อย
อีวันไม่ต้องอย่างนี้เลย อย่างนี้ก็ได้เอาเออเอาลงที่ตรงนี้เลยเออ
ลืมไปลืมไปแหม
หนึ่งสอง
เห็นไหมเห็น
วิดีโอนะครับ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเคครับ สามโอเคครับ ครับ
มีตังค์อยู่ใน
เฮ้ย หรือคลัช
เก็บยังไงเมื่อกี้ อ๋อโอเค นี่เก็บเก็บ เฮ้ยตอนเรา
เอาเอามามา
ว่าอย่าลืมเอาออกเก็บเอาเองกำเอาเอง
เอา
รอนะวิทย์ก่อน
ใครครับใครครับ
เฮ้ยนับอันเก่าก่อน แล้วใส่เสร็จแล้วออกมา มีสแกนไหมมีสแกนไหมโอ้โหสแกน เอ้า ว่าจะเอาไงก็กดได้นะรับรับสแกนค่ะรับสแกนรับสแกนแต่ว่าไม่มีสแกนกดได้นะอันนี้มิดแล้วเนี่ยมิด ไม่สแกนได้ รับใส่ถุงไป
บูมบูม
เก็บไว้ก่อนมันใส่ตลอด ไปใส่ใหม่ใหม่ เดี๋ยวรอน้องวิทย์ก่อน
ครับครับใส่กัน
ถ่าย
ไปไหนต่อน้อย
ไม่เป็นไรหรอก ไม่ใช่ดู ถ่ายแล้ว ไป ไปแล้วเหรอ
อ่า ไป อ่าไปเอาไปไปไป
อ้าวหนึ่งสอง
นี่ครับ
อันนี้ของใครไว้
อืม
เอาเอาแล้วเอา เธอเข้ามา
เอา
เข้ามาให้โป๊กถ่ายนั่นแหละมาเร็ว มาเอาจ้างเข้ามามา โป๊กเข้ามายัง
มามาโจนโจนมาเร็ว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 
ไปเลยไปเลยครับ
มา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  มา เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่รูปญาติครับ แป๊บนึงนะครับ โอ้
อย่างเดียวนะไม่ต้องที่นะ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามนี่ตอนนี้เรากำลังเข้าไปข้างในแล้วนะครับ
วนเวียนอยู่เลยเนาะ น้ำหนักในกวางหนักเท่าไหร่
กวางหนักแปดสิบสามเอวาหนักสามสิบแปด
ภูมิใจมากเลยเนาะอีรันไม่กล้าบอกใคร
ตือวะ
อีรันเนี่ย
ฮะภาษาของเกียรติไม่มากนี่เขาบอกว่าตือบอตือบอ
ภาพแล้ว
น้ำอ่ะ
และนี่คือบรรยากาศเรียวๆนะครับ
อ๋อนึกว่าอะไร
โอ้คนเยอะมากทุกคน น้องนายเข้ามาเร็ว น้องนายมาเร็วครับเร็ว
เดี๋ยวจะบังกัน
มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ระยะ ห้า ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ประกอบด้วย สี่ ยุทธศาสตร์
สีประจำมหาวิทยาลัยม่วงเขียว ดอกไม้ประจำมหาวิทยาลัย ดอกดีทะเลบุคลากรทางการศึกษาให้มีคุณภาพตามมาตรฐานด้านความรู้ทักษะและคุณลักษณะของวิชาชีพ
ระวังนะครับ ไปข้างๆดีกว่า
ถ่ายก่อนถ่ายได้ถ่ายก่อนถ่ายได้ถ่ายก่อนถ่ายได้ก่อน
รู้สึกอย่างไรบ้างครับ
รู้สึกร้อนค่ะ
อันนี้คือบรรยากาศของเราในวันนี้ครับทุกคน
เอาใบเดียว
ลดให้ไม่ได้ไม่ได้เรียกสารด้วย
ใบเดียวด้วยเอาใบนี้แหละ
เลขนายกแล้วก็สองหกใบ
เอามาอ่ะ
สองใบสองพันนี่ดิ หยิบหนึ่งใบ ชอบเบอร์สิบเอ็ดเพราะว่า เพราะว่า
อ๋อใช่
เลขบัตรไอเลขเบอร์เสื้อมันเบอร์สิบเอ็ดแน่นอน
ไม่ถูกเลยจะอาจถึงอุบลเลย วันนี้มารับวันที่สิบเอ็ด ซื้อได้หนึ่งหนึ่งไอ้กวางเลยเดี๋ยวรับวันที่สิบเอ็ด
รับแค่นั้นใช่ไหมทั้งคณะ
วิกีฬามีแค่นั้นแปดคน
ต้องผ่านไปได้นะครับถ้าตัวนี้เป็นความสำเร็จอีกก้าวก้าวแรกอีกก้าวต่อไปก็สู้ๆนะครับผม
แล้วคณะพี่เป็นยังไงบ้างคะเรียนยากไหม
ถามว่ายากไหมก็แล้วแต่ มันก็แล้วแต่วิชาสาขาก็จะเรียนพวก anatomy ด้วยด้วย
นี่มาแล้วมา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาจากที่ไหนอะ
แอคมือ
มาจากจังหวัดอุบลราชภัฏจังหวัดอุบลราชธานีครับผม
อ่าเป็นอะไรกับพี่บัณฑิต
เป็นน้องชายแท้ๆสุดที่รักสุดที่ love ของพี่บัณฑิตครับผม
กวน
อันนี้พักโรงแรมไหมคะหรือว่ามาแต่เช้า
พักโรงแรมครับ
รู้สึกยังไงคะที่ เขาพี่บัณฑิตได้จบการศึกษา
รู้สึกยินดีกับพี่ชายด้วยครับเพราะว่าพี่ก็ เป็นเสาหลักของบ้านครับ รู้สึกภูมิใจกับพี่ชายมากแล้วก็รักพี่ชายคนนี้มากๆเลยครับผม ที่ได้จบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
รู้สึกโล่งใจแทนพี่ชายเลยไหมคะ
ตอนนี้รู้สึกโล่งใจมากเลยครับ ดีใจมากๆเลยครับผม
แล้วมีอะไรอยากจะอวยพรพี่ชายไหมคะ
ก็ ขอให้ พี่ชายประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานที่จะ ถึงในเร็วๆนี้ครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไลฟ์สดยาวๆครับ น้ำมูลรถตู้มาแล้ว ขั้นไหน มาแล้วดูแล้ว
ขั้นไหนวะ
เดินข้ามได้เลยครับเดินข้ามได้เลย
พักเช่า อู้สายไฟไม่ได้ดูติ
ศรีลาศักดิ์ ปริญญาวิทยาศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นายณรงค์ศักดิ์ทองพิมพ์ นางสาวชมพูนุชมาขวงศ์ นางสาวสรันพรแก้วน้ำ นายจิรวัฒน์ศิราวงศ์
ก็จบไปแล้วนะครับทุกคนสำหรับการรับปริญญาของพี่ชายของเราในวันนี้ก็ยินก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ชายของเราด้วยนะครับทุกคน ถ้าทุกคนนะครับชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์
กดไลค์กดแชร์
กด
กดสับตะไคร้
กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะครับทุกคนแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่หรือคลิปหน้าช่อง Folkkus Channel นะครับ สำหรับวันนี้เราก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน สวัสดีครับ บ๊ายบาย ฮ่า